I took my time, I never touched. When we danced, you teased me all the
เออสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าตะวันแดงมหาสารคามนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ อยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูนะคะ ข้างในสนุกดีค่ะ เรามาทุกอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านเดินเข้าไปชมข้างในดูนะคะ เราจะมาดูการแต่งตัวของเพื่อนแต่ละคนนะคะ มาดูกันค่ะ คนนี้ค่ะ ชื่อบีมดูการแต่งตัวเขาค่ะ เขามาโดยชุดดำค่ะ เขาบอกว่าใส่ชุดดำแล้วเปรี้ยวค่ะ อีกคนนะคะ คนนี้ค่ะ เดียค่ะ เขามาแบบเปรี้ยวๆค่ะ แบบไม่เยอะมากค่ะ ส่วนดิฉันนะคะ มาแบบเลิศๆค่ะ สวยๆค่ะ อะไรไป ชมบรรยากาศข้างในค่ะ